เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สามสิบเอ็ด ข้อใดไม่มีการโน้มน้าวใจ การโน้มน้าวใจในส่วนใหญ่จะใช้กับ การโฆษณา โฆษณาสินค้า โฆษณาอะไรพวกนี้เนาะ เวลาที่น้องอ่านน่ะ น้องจะเห็นถึงคำที่มันจะแสดงอารมณ์ความรู้สึก ให้น้องรู้สึกตาม ให้น้องรู้สึกว่าชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ข้อความที่เป็นการให้ข้อมูลให้ความจริงต่างๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ความจริงล้วนๆเลยอ่ะ ไม่มีความรู้สึกอันเนี้ยจะไม่ใช่การโน้มน้าวใจ ข้อที่หนึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดนี้ช่วยให้พืชผักเจริญเติบโตดีและใส่ใจสิ่งแวดล้อม มันก็คือการโน้มน้าวใจ เพราะว่ามันทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว่าปุ๋ยเนี่ยมันดี แล้วก็มันทั้งทำให้ผักเจริญดี แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วย อยากซื้อใช่ไหม ข้อที่สอง สารสกัดจากหญ้าพิเศษบนดอยสูง ช่วยบำรุงผิวให้ดูอ่อนเยาว์มีน้ำมีนวล อันนี้ก็เป็นการโน้มน้าวใจว่าผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เนี่ยช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์มีน้ำมีนวล ก็เป็นการโน้มน้าวใจเหมือนกัน ข้อที่สาม ผลิตภัณฑ์นี้สามารถทำความสะอาดพื้น ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ ก็เป็นข้อดีของสินค้า ทำให้รู้สึกว่าสินค้าชนิดนี้มันดี อยากซื้อ ก็เป็นการโน้มน้าวใจเหมือนกัน ข้อที่สี่ ธรรมชาติของสีเขียวเป็นสีที่ให้ความรู้สึกสงบ ร่มเย็น ช่วยให้ประสาท ช่วยให้ประสาทตาคลายเครียด อันนี้ถึงแม้ว่ามันจะบอกข้อดีเยอะมากเลย แต่ว่ามันก็เป็นแค่ข้อมูลอะ มันไม่ได้ทำให้น้องรู้สึกว่าน้องอยากจะได้อะไรอยากจะซื้ออะไรใช่ไหม เพราะอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นข้อมูลมากกว่าการโฆษณาจากข้ออื่น ข้อที่ห้า ข้าวหอมของบริษัทเราคัดสรรข้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างพิถีพิถัน บรรจุถุงด้วยระบบสุญญากาศ คัดสรรอย่างพิถีพิถัน ก็ทำให้น้องเชื่อว่าข้าวชนิดนี้มันก็น่าจะมีคุณภาพอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการโน้มน้าวใจเป็นการโฆษณาเหมือนกัน ข้อนี้ข้อที่ไม่มีการโน้มน้าวใจเลยก็คือข้อที่สี่ เพราะเป็นการแค่บอกว่าสีเนี้ยให้ความรู้สึกอะไร ไม่ได้โน้มน้าวใจให้อยากจะซื้ออะไร สรุปการโน้มน้าวใจส่วนใหญ่ช้อยที่ให้มาจะเป็นเรื่องของการโฆษณาสินค้าทั้งหลาย ซึ่งมันจะมีคำที่ทำให้รู้ว่ามันกำลังเล่นกับความรู้สึกของน้องอะว่าน้องจะรู้สึกชอบในตัวสินค้าขึ้นนั้นขึ้นมา ส่วนข้อที่มีแต่ข้อมูลเลย อันเนี้ยจะไม่ถือเป็นการโน้มน้าวใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่างเช่นสมมุติปีที่แล้วมีข้อสอบที่ถามว่าที่บอกว่า เอ่อ ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เนี่ยผ่านการทดสอบการแพ้โดยแพทย์ผิวหนังมาแล้ว อันนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นเหมือนจะเป็นข้อมูลเฉยๆว่า ก็มันผ่านการแพ้มาแล้วเหมือนเป็นแค่ระบุว่าผ่านการแพ้มาแล้วใช่ไหมแต่ว่าความจริงอ่ะ มันคือการโน้มน้าวใจเพราะว่าการที่เอาคำว่าแพทย์ผิวหนังมาเนี่ยมันสร้างความน่าเชื่อถือให้ผลิตภัณฑ์ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เนี้ย เออน่าใช้ อันเนี้ยเป็นการโน้มน้าวใจเหมือนกัน
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง